Easy go.
ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมนะฮะ
ไม่รู้ไม่ใช่กู
วันนี้อยู่ในการวันนี้อยู่ในเกม
ไม่ใช่เขา
Point Blank นะฮะวันนี้มาเล่นซ่อนหากันนะฮะ ใช่ไหม
30 วินะ เหลือ30เมื่อไหร่หาได้
อันนี้นะถ้าเกิด4 นาที 30 วิเมื่อไหร่สามารถคนที่เป็นสามารถค้นหาได้นะฮะ อันนี้ก็คือการเล่นซ่อนหาในดีนั่นเองในด่านด่านดาทาวนะฮะด่านบางระเบิด
วัดแวว
หาที่แอบ
ไอ้เหี้ยตกเนี่ยสัตว์ ไอ้ม่อนเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันม่อน
ไอ้บอด ไอ้บอดพี่ผมไปด้วยผมอยู่ด้วยดิ ไอ้เหี้ยกดตีไอ้สัตว์
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไปเลยสัตว์
ด้วยโอ๊ยเหี้ย
ป๊อกมองหน้านี้
ไอ้เหี้ย
ไปละ
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
กูบอกว่าขออยู่ด้วยอีดอกทองไอ้เหี้ยแม่ง
ไปละ
เฮ้ยไปอยู่ด้วยได้ปะ
ไม่บอกว่ามันมาเลย อยู่ไอ้บอลดิอยู่ไอ้บอล
มาไม่ต้องมา
ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง ตายตายว่าตาย
เฮ้ยอย่าพามานะ
ไอ้บอล
เหี้ย
อย่าพามา
นี่พี่ป๊อปครับพี่นี่พี่ป๊อป เดี๋ยวไปดูทางของพี่ต้นกล้ากันดีกว่า
อย่าดู
มาแล้วมาแล้วโอมเนี่ย
อยู่ไหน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 
โอมพี่โอมอยู่ไหนพี่โอมอยู่ไหน ไอ้เหี้ย
ที่โกงอ่ะใช้แม่งเบดอ่ะเปลี่ยนมีดปะล่ะ
พี่ป๊อปตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาไม่มีไม่เล่น
อย่างนี้มันก็ได้ปั๊มรัวๆดิเขารู้ทำไมเดียวอยากเป็นมันอยากปั๊ม
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ตามหน้ากูเป็นปะล่ะ
ไม่รับไม่รับไม่รับ
กูจะไล่เดียวคนแรกเลยอะดิ
โอ้ตอนนี้อัดคลิปแล้วคนทะเลาะกันเรื่องการจะเป็นนะ
กูไล่เดียวเสร็จปุ๊บกูฆ่าตัวตายอ่ะ
คือตอนเล่าเนี่ยตอนว่าใครจะเป็นผมบอกใครจะเป็นเถียงกันเลยฮะว่ากูไม่เป็นกูไม่เป็นแล้วพอเริ่มฆ่ากันได้ปุ๊บกูเป็นเองโอ้ย
ได้งั้นกูเปลี่ยนก็ได้กูเปลี่ยนได้ เปลี่ยนมีดปะล่ะเปลี่ยนมีดปะล่ะ
ยายไม่ใช่
ผมแอบ
ยากนี่แหละ ไม่เย็นมาก
ไอ้เหี้ยนี่โอ้พี่ต้นกล้าพี่ต้นกล้าระวังพี่ต้นกล้า
ไอเดียวยังโป
เอ้ยเอ้ ยโชคเอาเหี้ยตาย
โอ้ย ติด
ไปแล้วครับ
โอมฆ่าเลยโอมฆ่าได้โอม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เออใช่อยู่
ฆ่าได้แต่ยังไงก็แพ้ไอ้ยงใช้เครื่องเบรกอะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วมีดูฟัน
ได้ยินเสียงกันว่า
ไปให้ตอนนี้พี่โอมกำลังไปเอ
หลัง
พี่โอมหลังพี่โอมหลัง
ใช้เครื่องเบรกอะ
ไปเลยไปเลยแบบ
เห็นไหมล่ะมันใช้เครื่องเบรกยังไงก็แพ้
รู้ได้ไงถ้าเกิดผมชนะ
เอ้ยเอ้ยแบบแรง แรงแรง
เอ้ยเอ้ยว้าว
น่ะโอปันไม่โดนอ่ะดู
แรง
เฮ้ยจะกลับมา
แรงเออ headshot ไอ้เหี้ย ใครบอกว่ายังไงก็แพ้วะ
ใครบอกไม่รู้ดู
ทีเดียวไปยันกทมเลย
ป๊อกป๊อก
เฮ้ยเนี่ยปานโมเฉยสัตว์
เอาไปป๊อก
มึงจะให้กูหัวร้อนยิงกูเปิดแบงค์เบรกเลย
ไอ้มันว่าอยากเปลี่ยนเกม
อะไร
ไหนเดียวหัวร้อนโชว์ดิ
ว่ะ
เออหัวร้อนแล้วร้อนไปเลยมึงอ่ะ
พี่ป๊อปจะมา ไอ้เหี้ยกูตาย
แล้วก็ละครับ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห พี่ป๊อปเอ้ย
ช่วยด้วย
ไอเดียวเริ่มเลย
โอ้รู้แล้วว่าใครเดินผ่านหน้าผมไป
รับกรรมแทนกูด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยมึง
พี่ผมแอบคนเดียวเลย
เอากบเอากบด้วย
ไหนอะไปด้วย
ไอ้เหี้ยรอดเลยสัตว์ อะไร
มันจะรอวะ ไอ้ ไอ้เหี้ย ดูชื่อดิ
ผมหนึ่ง
พี่ต้นกล้า
ผมหนึ่งยังไง
พี่ต้นกล้าเฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่โอมอย่ามา
ไอ้ตาย
พี่โอมอย่ามา
เนี่ย
พี่โอมมาทำไมแล้ว
เนี่ยตาย
จะล่อมันมาทำไม
ไอ้เนี่ยตายแกล้งกูอ่ะ
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนพี่ไปไหน
เนี่ย จุกไง
พี่ผมอยู่ในห้องไม้อะพี่
จุกเหี้ยล่ะไม่จุกกูก็รอดเลยสัตว์ กูแฟงเบ็ดปันไกลจะตายแล้ว
เฮ้ย วิ่งไปกัน
ยามันก็ตามทัน
กูบอกแล้วอยู่ในห้องไม้
ดู
มึงก็อย่า
โอเค
เปลี่ยนมีดมันเปลี่ยนมีดไม่ได้แตกต่างเลยอะ
แกล้งมันดิสัตว์ ไหนพูดล้อไม่เหี้ย
เชี่ยเมื่อกี้มีคนเดินผ่านหน้ากูไป
กูก็เล่นของกูอยู่
ตามไปทางกันทุกก่อน
กูเจอแล้วกูเจอแล้วอย่าอย่าอย่า
ตบกูก็ตายเลยสัตว์
ต้องวิ่งถอยหลัง
อย่านะครับรุ่นพี่
มึงก็ขำได้มึงไม่ได้เล่นเองอ่ะ
ตามไปทางกันทุกก่อน กูจะได้ทุกง่ายๆ
ไปแล้วไปแล้วไอ้วอดอย่าอย่าอย่ารอมาหากูพี่ออกไปพี่ ออกไป
มันไม่ได้ตามเรา
มึงไม่ได้ตามใครเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ผมรู้แล้วแต่เขาจะไล่ฆ่าผมเมื่อกี้ไอ้บอดไอ้โย
ตายสัตว์
ข้าคือพลเอกประหยัด
มึงด่ามันเลยมันอยู่กับไอ้ต้า
จันโอชา โอ้ ยชิบหาย
ไอ้ต้าตามก็ฆ่าเลยอ่ะ
เอา
ไม่น่าลงหลุมเลย
ออฟน้องใช้อาร์ม็อกฟันเลยน้องไม่ได้ใช้แป้งเบดเออน้องใช้อาร์ม็อกน้องไม่ใช้แป้งเบด
เลยต้า
เพราะตอนแรกเขาคิดว่ามันจะตกข้างหลังเขาก็เลยโดดลงหลุม
เอาที่ไหน อยู่เออยู่เอ
ออฟกำลังวางบีออฟกำลังวางบี
อยู่เอ
ออฟกำลังวางบี
หวังกูบอกว่าเอ
เออขี้โกงอ่ะ
ไอ้วางระเบิดได้ไม่ใช่
ว่ามันทำอะไรเนี่ย
วางไม่ได้
เอาที่ไหนกูให้50 บอ มันอยู่บี
อยู่บีเอออยู่บี
เหี้ย
อ๋ออยู่สะพานบี
คิดเหมือนกันห้องตีหนึ่ง
ออฟอยู่บันไดบีอ่ะบันไดทางขึ้นล่างสุดของบีอ่ะ
พ่อใหญ่เหี้ย
พี่บอกดิ
เอาอยู่ห้องไม้
มันไม่ถูกกดเว้ย
เออใครบอกวะ
ผมไม่เคยบอกผมแค่บอกว่าผมอยู่ในห้องไม้แล้วเขาก็ไปฆ่าพี่ผมไม่เกี่ยว
เออมันอยู่ในห้องไม้เนี่ยตอนนี้ออฟอยู่ในห้องไม้เนาะ
กดเอง
ชิบหายบอกทำไมวะ
มันอยู่ตรงประตูที่ไหนสักแห่งอ่ะ
มันอยู่ตรงประตูห้องไม้
ตูห้องไม้โค้งมันอยู่ประตูห้อง
เฮ้ยส่งสัญญาณดิ ส่งสัญญาณโชว์ ปาระเบิดโชว์หน่อย
เอาวิ่งแล้วตอนนี้
ไอเจอแป๊บขึ้นไปเมื่อกี้ไม่เห็นที่ออฟเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
เออเมื่อกี้กูเห็นแวบๆมันวิ่งขึ้นไปอ่ะนั่นไง
โอ้
เมื่อกี้
โอ้
ศพใครนั่งอยู่บน
ไอ้บอกไปเถอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
มันไม่มัน
มัน
มันตรงไหนวะ
ก็ดูไงเราชนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้กูเห็นแล้วใครบางคนกำลังยืนอยู่บนกล่องไปแล้ว
สุดยอด
ยังไงเอาก็ชนะ
ไม่ได้เกิด
ไปเดี๋ยวไม่รู้พิกัดเอาแบบ
กูจะไปไล่ฟัดตูดแม่งเลยสัตว์กูขี้เกียจรอ
หาย
เออขี้เกียจรออ๋อบูเลย
ทำไมวะ
บูเลยขี้เกียจรอ
แค่ผมไปผมก็ตาย
มีมึงได้วิ่ง มีมึงได้วิ่งอยู่คนเดียวเหรอ
เออ
ก็ผมแอบเนียนน่ะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงประตูเลย
เฮ้ยออฟอยู่เอออฟอยู่เอออฟอยู่เอ
ไอ้เหี้ย
เขากำลังขึ้นลงมา
มาแล้ว
เลย
ออฟบุกเลย
เนี่ยโอ้
กูเด็กเลย
กำลังจ่อง
พี่จะบอกทำไมอ่ะ
บ้าไอ้ป๊อปบอกให้กูหัวร้อนโชว์ด้วย
ท่านผู้ชมครับผมรู้แล้วพี่ออมพี่ออม
เขาไม่ได้บอกไอ้กาบอก
พี่ออมพี่ตอนนั้นพี่เขาเดินยังไงอะพี่คือเมื่อกี้ผมแอบอย่างนี้ใช่ป่ะพี่ แล้วพี่เขาก็เดินมาอย่างนี้พี่เขาก็เดินเข้าไปอย่างนี้ผมแอบอยู่ตรงนี้พี่เขาไม่เห็นโอเค
มึงอยากเห็นว่า
อยาก
บ้าไอ้สัส
เอาไป ไอ้ยิดแม่ ไอ้ยิดแม่
ไอเดียวมันไม่ให้เวลาเรา
ไอ้ยิดแม่
เหี้ย ไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้บอลมึงตาย ไอ้บอลมึงตายบอลกบไอ้บอลกบไป
ไปแล้วไปแล้ว
เดินเดินเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
ไปแล้วไอ้สัตว์
ขวาเดินหน้าเดินหน้าเยอะเดินหน้าเยอะ
เยอะ ไปแล้วกูวิ่งแบบละมึง
หันขวา เฮ้ยเดินอีกหันซ้ายซ้าย
กูเห็นศพกันนะกระทำต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยเอาเดินแทงหลังหัก
โอเค โอเค
มันกล้ามาหาหน่อยมันกล้ามาหาหน่อยเอาหนึ่งก็ได้เอาหนึ่งมาหาหน่อย
ไอ้มอนหลังอะ มอนหลังไอ้เหี้ยกูรอเล่น
ผมหนึ่งมาหาหน่อย
ใครโอ้ใคร
ไม่เอา
ใครกำลังโดนไล่ฆ่าอยู่
ได้มาแล้ว
เอาหนึ่งมานี่
แถวนี้
แล้วไปแล้ว
ตอนนี้นี่
นี่มานี่มานี่
ตอนนี้ทุกคนรวมตัวกันที่ฐานพี่อ่ะมีคนแอบตรงถังขยะสีฟ้าพี่ตอนกำลังเข้าเกิด
ทำงี้ทำงี้ มาตอบ
จุดเกิดบีอะพี่
อะไรวะออฟ
เฮ้ยอย่าบอก
ไอ้เหี้ย
มึง ตายมึงก็ตายแค่คนเดียวอะอะไรอะ
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์ไปไหนแล้ววะ
ที่พี่ยังบอกเลยอ่ะผมก็บอกได้พี่
กูรอดแล้ว
ก็มันไม่ได้เหลือคนเดียวปะล่ะ
มันเดินไปทางแกก้า ตั้นไงกูว่าแล้วกูไป
เออ
ไม่เกี่ยว
แล้วสัตว์
โกง
ไอ้เหี้ยตายตาย
อะไรวะ
โอ้ยเจ้าป๋อไปสัตว์
เอองั้นก็บวกเลย
เออ
งั้นก็บอกกันอย่างนี้เราบวกเลย
พี่ป๊อปอย่าพันดิ
แม่ด้วยอ่ะเออแม่ด้วยอ่ะ
เล่นตามกฎพี่อย่าพันดิพี่
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเดินไปต่อหน้า
บวกเลยป๊อป
ไอ้เหี้ยกดตีด้วยสัตว์
ต่อตากูเลยเนี่ย
กูมึงเล่นดิพี่เอ้ย
เหี้ย
ไปอะไรเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เออ กูเข้ารหัสมึงให้มึงหลุดแม่งเลย
ได้ต่อไปไม่เป็นไรป๊อป
พี่ระวังนะพี่ระวัง
ไอออฟอยู่ไหนเราบอกหมดอะ
เออ
แป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยป้ายเราหยาดเจ๊
เดียวมากูก็ฟันเอาดิ
วันมาแล้วหลังมึงอ่ะ
รอมันค้าง
กูรอเล่น
เออเดี๋ยวมาบวกเลยเรา
เออได้เราลงไม้เดียวกัน
กูดูนี่แต่กูดูเองกูดู
มึงก็มึงว่ากูไม่ยอมคุยให้มึง
ก็ บอกก่อนนะ
มันมี
เออบอกก่อน
มาแล้วไอ้มอนมาแล้ว
ไอ้บอลอยู่บนกล่อง
อ้า
โอ้ยมีตู้เบียดด้วย
ไอโอมอยู่เอ
อีดอก ไอโอมยูเอ นี่นะ
ไอโอไปแล้ว
โอมยูเอไปแล้วค่ะ
ไอโอมอยู่ฐานแก
เออโอมอยู่หาแกโอมอยู่จุดเกิดเลยอะ
ไปเอแล้วไปเอแล้ว
อยู่ตรง
โอมอยู่จุดเกิดแกอยู่ตรงทางเข้าเอของจุดเกิดแก
ตอนนี้อยู่บนฐาน
เออตอนนี้ผ่านแล้ว
เดินผ่านโบสถ์
ไม่เดี๋ยวหนึ่งคนบอกได้
ทำไม กูก็จะมันบอกใช่ไหมเราก็ตามออฟไงเออ
อยู่ไหน
ทางไปบี
อยู่บีอยู่บี
ตอนนี้กำลังไปบีใครตายบ้างอ่ะโอ เรียกโอเหลือโอคนเดียวไหม
อยู่บีอยู่บี
ดูบี ตอนนี้กำลังไปบียาว
ดูบี กำลังกลับฐานทางบีแก
กำลังทางบียาว
เคลียร์กลับไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ฐานแกอยู่ฐานแก
มันไปไวขนาดนี้เลยนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดักดักนี่นี่
เฮ้ยแป๊บเวทไอ้เหี้ย ได้ป๊อกกูยังไม่ฟังพวกมึง ไอ้เหี้ยแป๊บเวท
ไอ้บ๊อบแกไปแอบเลย
ต่อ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 
เดี๋ยวเขาดูตามไปเขาไป
มันอยู่ไหนอะ มันก็รีบตายไปไหนวะไอ้สัตว์
ไปแล้วเว้ย
เขากำลังเขาอยู่ห้องไม้
ไอ้แบบ
เออออฟอยู่ห้องไม้ เขากำลังไปทางบี
ไม่รู้นะเขาไม่บอกแต่เขาตามออฟอย่างเดียวเลย เพราะว่าเขายืนนิ่งเขา AFK ทำไมวะนะ
ภาษาครับผม ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปใกล้เลยไอ้สัตว์
โอ้โหมึงกันด้วย
อย่าฟันกู
โอ้โหโอ้โห
อันนี้ใคร จับไว้
ต่อหน้าต่อตา
จูกเว้ยจูกเว้ยโอ้ยคุณศึกคุณ
อุ้ยจุ๊บ
โอ้โอ้
ศึกคุณศึกครับ
โอ้
ใจเย็น
อา อา
อันนี้ใครนะ
ไอ้เหี้ยป๊อปพี่ป๊อป
เขากำลังจะขึ้นทางบี
พี่ป๊อปช่วยด้วย พี่ป๊อปช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไม่เนียนเลยสัตว์
อา
เฮ้ยเดี๋ยวมาแอบอยู่ขวา
พี่ป๊อป
มึงหลับได้วัน
พี่ป๊อป
โอ้
เฮ้ยโกงอ่ะ
บุ้มก่อน
เฮ้ยขวามือไอ้ออฟแอบอยู่
ไอ้มอนเนี่ยเล่นโกง
อ้า
ตรงรถถังอ่ะ
อ้าเหี้ย
มาเดียวมาบู๊กันอย่าเพิ่งยังไม่พออย่าเพิ่งเขาให้ EFP แล้วบอกไปวางดิ
จุกเลยจุกจุก
วางระเบิดวางระเบิดก็ได้ EFP แล้ว
เฮ้ยไม่เอาดิ
ตายกด F ปั๊บ
บวกเลย
เออบวกเลยรอเดี๋ยววางให้ก่อนมาบวกเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางดิ ก็บวกเลยดิ
ไอ้เหี้ยวางไว้
เขารู้ว่าเขาจะเอาอีพีแล้วล่ะ
บวกอะไรรู้ดำกูเนี่ย
เออ ไอเดียวต้องถามได้
ไอ้เหี้ยก็ตลกเลยอะ
เขาจะสู้มันได้หรือ
ตัวรู้ด
ไอ้วันแม่งโดนหลอกไอ้เหี้ย
ไม่ทันหรอกมันจุก
ยังไงเดียวก็แพ้
งอพี่ป๊อปพี่ป๊อป
เฮ้ยสู้ดิ
มันจุกขนาดนี้กดระเบิดไม่ทันแล้วเชียร์ดิ
สู้ดิ
ไอเดียวมันโดนไดมอนด์ฟันไปแล้วอ่ะ
อ้าวไอ้วันมึงฟันพี่เดียวเหรอ
เออ มันแอบซ่อนหา
ไม่ดีไม่ดีเล่น
เขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่รู้
ำครับ
ไม่ฟรีไง
แป๊บนึง
ใช่มันได้ยังไง ถ้ากูระเบิดหรือฆ่าใครได้ในตาหนึ่งก็ได้
ไอ้มอนโดนเรียกแล้ว
พวกมึงอยู่ไหนอะ
รอบนี้ผมจะพยายามไม่ตายเนาะ
ไม่รู้
คือในผมคอแหบนะพี่คอแหบมากเลย
ไปเลยนะ วิ่งฟ้องเดือดคงไม่ผิดใช่ไหม
มันอย่ามันมาแล้ว
ผมคอแหบนะพี่คอแหบมาก
มึงจะพาป่ะพวกกูนี่
อย่ามาขึ้นบน อย่ามาขึ้นบนนะ
โย
เพราะมันตามเกมมา
โอ้
ไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ย
บอกว่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ทัน
กล้ามานี่กล้ามานี่กล้ามานี่
แป๊บนึงขอดูก่อน
เร็ว
มึงเอากลับไป
ทำไม มึงจะรอมันมาทำไม ไอ้เหี้ย
เออ ให้เขาขึ้นเหรอ
มึงอย่ารอดิ
เออบักเขาขอ
แล้วมึงมานั่งทำเหี้ยตรงนี้เนี่ย
เขาขอโดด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 
ไอ้เหี้ยวะจะ
โอ้ยเจ็บนิดเดียว
อะไรกู
กล้ามาแล้วตรงนี้กล้ามาแล้วตรงนี้
ไอ้เหี้ย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับตกทหาร
เออขึ้นเลย คนแอบประหยัด
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งเรียกผมเป็นทหาร
จันโอชา
ทำไมกูดวงซวยจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก้าไม่ต้องฟันนะก้าไม่ต้องฟันนะ เดี๋ยวฟันถังนะหนึ่งสอง
แต่ว่าตาหน้ากูก็ไม่เป็นอ่ะ
พี่กันกัน
ตาหน้า
เอ อ
ไอ้มอนเป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลย
ไอ้มอนกับไอ้ออฟต้องไปชุบกันอ่ะ
พี่ครับพี่เดียว พี่จะโดดขึ้นมาไอ้เหี้ยดูจ่า
ฆ่าได้หนึ่งตัว
ก้าแอบในศพก้ากลมเก็บกลมกลืนกันศพก้ากลมกลืนกันศพ
ไอ้เหี้ยผมเกลียดได้ตบ
กลมกลืนกันศพเก่งตายก้าเก่งตายเก่งตาย
เอาเหี้ย
ไอ้มันวางแล้วก้ามันวางแล้วมันวางแล้วก้ามันวางแล้ว
อาบเลียกันฟลา
เฮ้ยวางเอวางบีต้องบอกดิ
เออเดี๋ยว
วาง
ย
ต้องบอกวางเอวางเอ
ดี วางดี
อาบเรียกันเฟิร์สไล
เฮ้ยมีกระจก
เจอต้อง
ไอ้เหี้ยอะไรห้องไม้วะ
วิดีโอ
ต้องบูเดี๋ยวต้องบูต้องบูเดี๋ยวห้าม
เฮ้ยบวก
เองต้องบูถ้าวางอ่ะถ้าวางต้องบูเดียว
F7 F7
โดนนอกตายอย่างเงี้ย
ถ้าวางต้องบู
ไอ้เหี้ยเราระเบิดตัวเอง
ไอ้เดียวอย่าหนีดิเออสู้สู้แม่งจบไป
โอ้ยเปรี้ยวประจัน
เอ้
สัตว์
เฮ้ย
ยดอก
เปรี้ยวประจัน
กดไม่ทันละ
มันจุกอ่ะ
รู้จัก M7 ป่ะ
เออ
รู้จักไอเดียวแม่งโกง มันจุกอ่ะต้องบวกเลยดิ
เออต้องบวกอ่ะ มันจะถ่วงเวลาให้ระเบิดหมดอ่ะ
งั้นถ้าวางระเบิดถ้าเกิดเล่นจุกอ่ะ
พี่ครับ
เออ
เมื่อกี้ผมแอบอย่างเนียนพี่เดียวแม่งกระโดดขึ้นหัวมาเลยแล้วพี่เดียวก็หาผมไม่เจอไอ้มอนแม่งก็พามาหา
ถ้าวางระเบิดนะเดียวถ้าเกิดแกได้
เอา
กูได้ที่แล้วสัตว์
เออ ถ้ากูจุกกูจะไม่วางระเบิด
ไม่ได้โค้ดโอกาสไม่โดน
ไอ้เหี้ยบอล ไม่จะรอดวะว่าไงวะ
จุกจุก
เดี๋ยวรอมา
กระเด็นมาหน้าจุกเลย
ไอ้เหี้ยบอลไอ้ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กล้าช่วย
หัวละมือสั่นแล้ว
ได้ยินเสียงใครบางคนเดินผ่านแถวนี้
ไอ้เหี้
กูไม่ทำ
ย
ไปได้สัตว์
ไปแล้วก็ดี
ไอ้เหี้ยเดินมาแล้วควงมีด
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นนี่แหละ
M7 พี่ M7
ขึ้นไม่ได้แล้วสัตว์เนี่ย
เฮ้ยถ้าบอกกูค้างไหวเหี้ย
เดี๋ยวเขามีสูตรทำให้แกตายด้วยแล้วเขาไม่ มันไม่ผิดนะเพราะว่าเขาแค่อยากฟันระเบิดเฉย
เฮ้ยใครบางคนวะน่ะ
ไอ้ก้า
แต่ถ้าเล่นด่าน
ไอ้ก้าเออไอ้ก้าบอกให้ฟัน
เฮ้ยฟังกู
ด่านไหนล่ะ
ทีแม่งตาย
ก้าบอกให้ฟันก้าหัวก้าหัวก้าหัวหัว
ฟังกูฟังกู
แบบใครเดินทำป้ง
ก้าหัว
เฮ้ยอย่าฟังหัว
ไอ้ก้าหัว
ตูดตูดโอ้ยเหี้ย
หัวก้าหัว
ตูดตูดตูด
ก้าหัว
โดน
เดี๋ยวไอ้โอมก็มาแย่งก่อน
เฮ้ยกูค้างวันนี้
หายยัง
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ใครบางคนล่อมาหากูแต่ว่าล่อไม่ได้ไอ้เหี้ยมีคนบอกแม่งเดินมาฆ่ากู
เดี๋ยวหายยัง
ยัง
นะ
งั้นขอ
เขาขอกาได้ไปแล้ว
ยังมีเครื่องด้วย
เข้ามาพันแม่งเอา
เป็นสักที
แสดงว่าแกหลุดออก
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
เป็นสัตว์